สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการหมอชินพอดแคสต์นะครับ โดย EP แรกของเราจะมาพูดถึงศาสตร์แห่งการอายุยืนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับนายแพทย์ชินดลวานิชพงษ์พันธ์แพทย์เฉพาะทางด้านอายุรศาสตร์ครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ กลไกความเสื่อมชรานี่มันมีอะไรบ้างครับ
อันแรกนะครับของการเสื่อมชรา ก็จะเกิดจากอายุ เนื่องจากในเซลล์ของร่างกายเราเนี่ยทั้งหมด 37 ล้านล้านเซลล์ ก็จะมีการเสื่อมชราแล้วก็หมดอายุขัยลงไปทุกวัน ร่างกายต้องใช้กระบวนการในการซ่อมแซมตัวเอง ซึ่งกระบวนการการซ่อมแซมเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆตามอายุที่ผ่านไป แปลว่าความเสื่อมถอยก็จะเกิดมากขึ้นเรื่อยๆตามอายุ แต่นอกจากอายุแล้วสิ่งที่สำคัญเลยอีกตัวหนึ่งก็คืออนุมูลอิสระ ซึ่งเจ้าอนุมูลอิสระนี้เองจะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดความเสื่อมถอยหรือเสื่อมชรารวดเร็วไปกว่าเดิมอย่างชัดเจน อนุมูลอิสระเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกก็คืออาหารที่ไม่ดีครับ อันที่สองก็คือกระบวนการการอักเสบทุกชนิดในร่างกาย ดังนั้นเราก็จะบอกกันเลยว่า อะไรก็ตามที่ทำให้เกิดการอักเสบ สิ่งนั้นจะทำให้เกิดโรคเสมอ ดังนั้นการปล่อยการอักเสบไว้เรื้อรัง ก็จะเกิดปัญหาหรือเกิดโรคตามมาอย่างแน่นอน นอกจากตัวการอักเสบนะครับ ก็จะมีปัจจัยกระตุ้นอื่น เช่นเหล้านะครับ บุหรี่ แสงแดด ความเครียด แล้วก็ความอ้วน กระบวนการทั้งหมดเหล่านี้นอกจากอายุก็จะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบเรื้อรัง เกิดอนุมูลอิสระ และกระตุ้นให้เกิดความเสื่อมถอยและความเสื่อมชราในที่สุด ครับ
หรือพูดสั้นๆ คือที่คุณหมอกล่าวมาข้างบนเนี่ยคือทำให้เราแก่ไวหมดเลย
ใช่ครับ คืออายุกับอนุมูลอิสระ
โอเค
ซึ่งจะเหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบ
ครับ
ถ้าสรุปสั้นๆก็สรุปได้3ประเด็น คืออายุ การอักเสบ และอนุมูลอิสระ ดังนั้นเนี่ยการที่เราอยากมีอายุขัยที่ยืนยาวขึ้น แข็งแรง สุขภาพดี คุณภาพชีวิตที่ดี เราก็ต้องมุ่งเน้นที่การปรับ3อย่าง แต่เราไม่สามารถปรับอายุให้ย้อนคืนได้นะครับ เราก็จะต้องพยายามควบคุมกระบวนการการอักเสบ และอนุมูลอิสระ ยกตัวอย่างเช่น อาหารที่ไม่ดีใช่ไหมครับ เรารู้ว่ากลุ่มอาหารที่ไม่ดีเนี่ยจะกระตุ้นให้เกิด Product นะครับ ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า Advanced Glycation นะครับ End Products ซึ่งตัว Product เนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ เกิดอนุมูลอิสระจำนวนมาก ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยแย่ลง แล้วก็การทำงานของเซลล์แย่ลงครับ
คุณหมอครับถ้าผมจะเริ่มดูแลสุขภาพเนี่ยครับถ้าเริ่มตอนเนี้ยยังทันไหมครับ
ยังทันครับ จริงๆแล้วตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่เนาะ
ครับ
ไม่มีคำว่าสายไปในการเริ่มต้นนะครับ
คุณหมอแล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับในการดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ
คำถามคือทำนานแค่ไหนถึงจะอายุยืนใช่ไหมครับ จริงๆแล้วต้องตอบว่าการดูแลสุขภาพเพื่อให้อายุขัยยืนยาวเนี่ยเราจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง ทุกคนคงเคยได้ยินว่าสุขภาพเป็นหนึ่งในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
ครับ
เงินอาจจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้ แต่ตัวเงินไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้ และสุขภาพที่ดีเนี่ยต้องใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง คือมันไม่มีตัวเลขนะครับว่าเราต้องทำแค่ไหน ถึงจะทำให้อายุขัยของเรายืนขึ้น ยืนยาวขึ้น 1 ปีนะครับ แต่เราพบว่าการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ จะทำให้อายุขัยยืนยาวขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
และการดูแลสุขภาพเพื่อให้อายุขัยยืนยาวนั้น เหมือน legacy effect คือเหมือนมรดก
ครับ
ดังนั้นถ้าเราฝากเงินแล้วก็ถอน ฝากแล้วก็ถอน เหมือนการดูแลสุขภาพดูแลบ้างไม่ดูแลบ้าง ถามว่าเราจะมีเงินเก็บไหม ถ้าเราฝากมากกว่าถอน สุดท้ายเราก็จะมีเงินเก็บ แต่เงินเก็บนั้นอาจจะไม่มากพอ ที่จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจน หรือกับการใช้ชีวิตที่ยืนยาว
ครับ ครับ
ดังนั้น การที่เราจะมีอายุขัยที่ยืนยาว เราก็จะต้องมีการฝากมากกว่าถอน
ครับ
ก็คือดูแลสุขภาพที่ดีอย่างต่อเนื่อง อาจจะมีช่วงพลาดบ้าง ช่วงไม่ได้ดูแลบ้าง ช่วงใช้ชีวิตสุ่มเสี่ยงบ้าง แต่ช่วงนั้นจะต้องสั้นนะครับ และช่วงที่ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยต้องยาวนานกว่า
ครับ
ก็คือเป็น legacy effect
ครับ
ดังนั้นก็เลยอยากจะขอเน้นย้ำว่าเราเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ตลอด และเราจะไม่มีจุดสิ้นสุด ถ้าเกิดเป้าหมายของเราคือคุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง และอายุขัยที่ยืนยาว
คุณหมอครับแล้วการดูแลสุขภาพของเราเนี่ยครับควรเริ่มจากอะไรเป็นอย่างแรกครับ
ถ้าถามว่าอะไรสำคัญที่สุดอันนี้ตอบยากนะครับ แต่ส่วนใหญ่อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้อง concern อันดับหนึ่งนะครับ หรือว่าน่าจะเริ่มจากปรับอาหารก่อนเลยนะครับ แต่จริงๆเสาหลักของการมีสุขภาพที่ดีและอายุขัยที่ยืนยาวเนี่ย เมื่อก่อนเรามี 5 เสาหลัก แต่ปัจจุบันเรามี 7 เสาหลัก คุณ PK ลองเดาไหมครับว่ามันมีเสาหลักอะไรบ้าง
ถ้าผมเดาก็ อ่ะเรื่องอาหารมาแล้วเป็นอย่างแรก
อาหารถูกต้องนะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลย
แล้วก็ ผมคิดว่าการพักผ่อนน่าจะสำคัญต่อเรามากที่สุดแล้วก็การดูแลตัวเอง
ใช่ครับ นะครับ ถูกต้องข้อ2คือการพักผ่อนนอนหลับนะครับ
ครับ แล้วก็การออกกำลังกายผมคิดว่าน่าจะสำคัญ
การออกกำลังกายนะครับ นอกจาก3อย่างนี้นะครับ คืออาหาร
ครับ
นะครับ การนอนหลับ
ครับ
การออกกำลังกายนะครับ ก็ยังมีเรื่องการขับถ่าย แล้วก็การดูแลสุขภาพจิตนะครับ จัดการกับความเครียด และนอกจาก 5 เสาหลักซึ่งทุกคนรู้นะครับ เราเพิ่มเติมอีก 2 อันเป็น 7 อย่าง อันถัดมาก็คือการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค อะไรที่เราสามารถทำได้บ้างในยุคของการแพทย์ปัจจุบันนะครับ
ครับ
ก็คือการเลิกเหล้าบุหรี่เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ การฉีดวัคซีนนะครับ และการใช้ฮอร์โมนทดแทน อันนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างเสริมสุขภาพ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรค และเสาหลักสุดท้ายก็คือการคัดกรองโรคตั้งแต่ระยะแรกเริ่มนะครับ ในกลุ่มการคัดกรองสุขภาพพื้นฐานทั่วไป โรคเรื้อรัง รวมถึงกลุ่มโรคมะเร็งนะครับ ดังนั้น 7 เสาหลักเนี้ยเป็นมาตรฐาน การมีสุขภาพที่ดี
ครับ
และทำให้อายุขัยยืนยาว
ขอย้อนกลับไปเมื่อกี้นิดนึงครับคุณหมอที่คุณหมอพูดถึงฮอร์โมนทดแทน คุณหมอพอจะอธิบายเพิ่มเติมให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับพอดีผมก็ไม่เพิ่งเคยได้ยินจากที่นี่เป็นที่แรกเหมือนกันครับ
ก็คือเราพูดถึงเรื่องฮอร์โมนก่อนนะคะว่าฮอร์โมนเนี่ยเป็นสารที่สร้างจากต่อมไร้ท่อ ในร่างกายเราเนี่ยก็จะมีต่อมไร้ท่อหลายต่อมนะครับ ซึ่งจะผลิตฮอร์โมน ตัวฮอร์โมนเนี่ยจะเป็นตัวรักษาสมดุลของร่างกายในระบบต่างๆ ให้ทำงานสัมพันธ์กัน และทำงานเรียกได้ว่า ราบรื่นนะครับ ทีนี้ตัวฮอร์โมนเนี่ยก็จะมีหลายฮอร์โมนซึ่งค่อยๆลดลงนะครับ และหมดไปยกตัวอย่างเช่นฮอร์โมนเพศใช่ไหมครับ ก็จะทำให้ผู้หญิงและผู้ชายเข้าสู่วัยทอง
ครับ
ดังนั้นการใช้ฮอร์โมนทดแทนแบบที่1ก็คือสำหรับผู้หญิงและผู้ชายวัยทอง
ครับ
เพื่อให้ระบบสมดุลของฮอร์โมนเพศ และ การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขมากที่สุด
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีฮอร์โมนอีกหลายตัวที่มีความสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นไทรอยด์ฮอร์โมน
ครับ
คนที่มีภาวะพร่องหรือไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำก็ควรจะได้รับไทรอยด์ฮอร์โมนเสริมในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้ระบบสมดุลของร่างกายเนี่ยกลับมาทำงานเป็นปกติมากที่สุด
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับคุณหมอว่าเราควรจะได้รับฮอร์โมนตัวไหนหรือว่าเราจะสามารถไปขอรับฮอร์โมนพวกนี้ได้ที่ไหนครับ
ในถ้าเกิดพูดเรื่องวัยทองนะครับ
ครับ
ในหญิงหรือชายวัยทองเนี่ยเราก็จะมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนของการรับฮอร์โมนทดแทนหรือฮอร์โมนเสริมนะครับ ส่วนในกลุ่มที่เป็นภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนผิดปกติ อันนี้เราจะต้องเริ่มจากมีอาการ
ครับ
แล้วเราก็จะมีการตรวจนะครับ คัดกรองว่าระดับไทรอยด์ฮอร์โมนอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือเปล่า ถ้าระดับไทรอยด์ฮอร์โมนขาด เราก็จะมีการให้ไทรอยด์ฮอร์โมนเสริมทดแทน
ครับ
ดังนั้นนะครับ ในศาสตร์แห่งการอายุยืน เราก็จะคุยกันถึง 7 เสาหลักของการมีสุขภาพที่ดีและอายุขัยที่ยืนยาว ทั้งในเรื่องอาหาร โดยที่จะลงรายละเอียดเชิงลึกเลยนะครับ และเน้นการนำไปปรับใช้หรือประยุกต์ใช้จริง นอกจากเรื่องอาหารก็จะมีเรื่องการออกกำลังกาย การขับถ่าย การนอนหลับ การจัดการกับความเครียดนะครับ แล้วก็ปรับ mindset เพื่อให้มีสุขภาพจิตที่ดี รวมถึงการส่งเสริมและสร้างเสริมสุขภาพ ซึ่งเมื่อกี้พูดไปบางส่วนก็คือเรื่องการใช้วัคซีน การใช้ฮอร์โมนทดแทนนะครับ การเลิกเหล้าบุหรี่ รวมถึงการใช้วิตามินและอาหารเสริมบางชนิด ซึ่งมีหลักฐานและข้อมูลทางการแพทย์ และสุดท้ายก็คือการคัดกรองสุขภาพ ทั้งโรคร้ายแรง โรคเรื้อรัง และมะเร็งนะครับ ดังนั้นในศาสตร์แห่งการอายุยืนใน EP ถัดไปนะครับ เราก็จะคุยกันถึง 7 เสาหลักของการมีสุขภาพที่ดี โดยลงลึกเน้นประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่มีข้อขัดแย้ง ประเด็นที่มีหลักฐานทางการแพทย์ และประเด็นน่ารู้ต่างๆ นอกจากนั้นสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมีทริคนะครับในการดูแลสุขภาพอย่างง่าย ที่เราเรียกว่ากฎเลข 8 ซึ่งกฎเลข 8 คืออะไร คือการนอน 8 ชั่วโมง ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้วนะครับ การกินอาหารให้อิ่มเพียงแค่ 80% ของกระเพาะ และสุดท้ายการเดินอย่างน้อย วันละ 8,900 ให้มีการขยับเคลื่อนไหวให้ร่างกายมี activity เพื่อให้สมดุลของร่างกายเป็นปกติ
สำหรับ EP นี้นะครับเราก็ได้รู้ถึงสาเหตุที่จะทำให้เราทุกคนแก่นะครับ โดยคุณหมอก็มีแนวทางแนะนำในการเริ่มดูแลตัวเอง เริ่มดูแลสุขภาพนะครับ โดยเราสามารถเริ่มดูแลสุขภาพของเราได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ไม่สายเกินไปสำหรับทุกๆคนครับ
สำหรับใครที่ติดตามเรานะครับ ก็อยากให้ติดตามอย่างต่อเนื่อง เพราะเราจะพูดคุยในหลากหลายประเด็นนะครับ เรียกได้ว่าครบถ้วน ครบเครื่องเรื่องสุขภาพ และสำหรับคนที่มีคำถามนะครับ สามารถทิ้งคำถามเอาไว้นะครับ และทางทีมงานเราจะรวบรวมนะครับ หมอจะตอบเองทุกคำถามเลยนะครับ แล้วบางคำถามเนี่ย ถ้ามันเป็นประเด็นข้อขัดแย้ง หรือว่าเป็นประเด็นที่มีคนเข้าใจผิดเยอะ เราก็จะยกขึ้นมาเป็น EP ที่เราจะมีการเสวนากันอย่างละเอียดนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าลืมนะครับ เป้าหมายของเราคือเพื่อการมีสุขภาพที่ดี และอายุขัยที่ยืนยาว เพราะนี่คือศาสตร์แห่งการอายุยืนครับ